เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ให้โอวาท เจ้าวาดวัดแสนเกษม วัดอยู่ได้ด้วยศรัทธาของอุบาสกอุบาสิกา วัดจึงจะพัฒนาได้
ชน อุบาสกอุบาสิกา ที่อยู่รอบวัด และที่ได้มีศรัทธาปสาทะเลื่อมใส
วันนี้ที่ศาลาการประเรียนวัดแสนเกษมได้มีพิธีเข้าดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการของท่านเจ้าอาวาสวัดแสนเกษมตามมาชมนะคะ พิธีได้เริ่มขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามกำหนดการท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ต้องมาร่วมงานด้วย แต่เนื่องจากท่านติดภารกิจสถานการณ์แผ่นดินไหว จึงได้มอบหมายให้คุณสุภานันท์ นิราสิทธิ์ หรือคุณจ๋าภริยามาร่วมงานแทนค่ะ โดยแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานคร ได้อ่านคำสั่งแต่งตั้งให้ดร.พระมหาณัฐวุฒิ ณัฐิโก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดแสนเกษม และจากนั้นท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้เป็นประธานมอบตราตั้งให้ดร.พระมหาณัฐวุฒิ ณัฐิโก หลังจากนั้นจึงได้ให้โอวาทแก่เจ้าอาวาสวัดแสนเกษมว่า นอกจากการดูแลพระลูกวัดแล้ว ยังต้องสร้างศรัทธาแก่พุทธบริษัทสี่ อุบาสกอุบาสิกา เพื่อให้วัดได้รับการพัฒนาและเป็นศูนย์กลางของชุมชน ตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรม และสำนักพระพุทธศาสนา บ้านวัดโรงเรียน เป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนและชุมชน สำหรับวัดแสนเกษมตั้งอยู่ที่คลอง สิบสอง หนองจอก กรุงเทพมหานคร เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันดร.พระมหาณัฐวุฒิ ณัฐิโก หรือหลวงพ่อเณรเป็นเจ้าอาวาส ลักษณะเด่นของวัดนี้คือตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชน โรงเรียน หากนำโอวาทของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีได้มอบให้ในวันนี้ก็มั่นใจได้ว่าวัดแสนเกษมแห่งนี้จะเป็นวัดที่ได้รับการสนับสนุนและพัฒนาไปพร้อมๆกันทั้งบ้านวัดและโรงเรียนค่ะ